วันนี้เราจะมาทำข้าวคลุกปลาทูทรงเครื่องนะคะลำดับที่หนึ่งก็คือต้องเตรียมข้าวสวย ข้าวสวยที่ไม่แฉะจนเกินไปค่ะ แล้วก็มีปลาทูทอดค่ะ ใส่ลงไปในข้าวสวยนะคะ อย่าให้ก้างตกลงไปนะคะ พยายามเอาก้างออกด้วย นี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ใช้กี่ตัวขึ้นอยู่กับปริมาณข้าวของเรานะคะ ว่าข้าวเราเยอะหรือน้อยเท่าไหร่ เผอิญดูใน YouTube เมื่อคืนนี้ค่ะน่าสนใจ และพอดีมีปลาอยู่ในตู้เย็นด้วย ปลาทูซื้อมาแล้วเนี่ยถ้าทานไม่หมดนะคะ ยังทอดไม่หมดเราอัดฟรีซไว้เลยค่ะ สามารถกินได้ เป็นเดือนนะคะ หลายเดือนเลย วันนี้เราจะใช้แค่3ตัวนะคะ ลองดูก่อน จากนั้นก็คลุกไปกับข้าวค่ะ เก็บก้างออกนะคะ ถ้าใครชอบเนื้อปลาเยอะก็ใส่เพิ่มได้อีก1ตัวค่ะ พอดีเรามีอยู่4ตัวแล้วก็ปลากระบอกแดดเดียวอัดฟรีซ เราก็เลยมาทอดหมดเลย อะไรที่ทานไม่หมดหรือคาดว่าจะไม่หมดเนี่ย เราอัดฟรีซไปเลยนะคะ อยู่ได้เป็นเดือนค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องอย่างอื่นนะคะ ก็คือ หอมซอย ใส่หอมซอยลงไป ใส่ใบมะกรูดซอย เพิ่มความหอมค่ะ ใครชอบใส่หอมเยอะใบมะกรูดเยอะก็ใส่เลยนะคะ เราจะใส่ประมาณนี้ ใส่ถั่วฝักยาวซอย ใส่พริกซอย เสร็จแล้วเราจะบีบมะนาวลงไปนะคะ แต่มะนาวเนี่ยเราจะขอบีบใครอยากทานมะนาวเปรี้ยวจัดเปรี้ยวไม่จัดให้เขาบีบกันเองค่ะ เราทำแค่นี้พอละ แล้วก็โรยด้วย ต้นหอม ตกแต่งหน้าด้วยหอมซอยเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูมื้อเช้า ข้าวคลุกปลาทูทรงเครื่อง วันนี้มาคลิปเล็กๆสั้นๆค่ะ ค่ะข้าวคลุกปลาทูทรงเครื่องนะคะ ทานคู่กับตัวนี้ค่ะ ผักสดนะคะ หอมซอยเพิ่มเติม พริกแล้วก็บีบมะนาวนะคะ ใครอยากได้เค็มก็โรยน้ำปลาหน่อยนึงค่ะ